หมดแล้ว 18 นาทีกว่าๆประมาณ 18 นาที 10 นะครับ ที่อุณหภูมิ 500 องศา ตอนนี้แบตพลังงาน 8 mAh หมดเกลี้ยง
เป่าลมร้อน GHG 18V-50 ตัวนี้เป็นเป่าลมร้อนไร้สายตัวแรกของ Bosch นะครับที่มาอยู่ในรุ่น Heavy Duty รุ่นงานหนักนะครับ สามารถปรับองศาได้ 2 ระดับอยู่ที่ 300 องศากับ 500 องศาเป็น 2 เลเวล ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับระบบ Quick Heat นะครับที่สามารถทำความร้อน 300 องศาได้ในระยะเวลาไม่เกิน 6 วินาที ร้อนเร็วนะครับ ร้อนนาน ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้คู่กับแบตเตอรี่ของ Bosch 18 โวลต์ได้ทุก range เลยตั้งแต่ 2 mAh 4 mAh จนถึง 8 mAh แล้วก็ตัว Blue Core 12 mAh ด้วยนะครับ